คุณผู้ชมมาเก็บตกนะคะ วันแห่งความรักดีกว่าค่ะ
ค่ะ
กับตำนานเพลงจี่หอยพี่พี
ค่ะ
สะเดิดค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าเรื่องราวของความรักการให้เนี่ยมันมีหลากหลายเนาะไม่ใช่แค่คู่รักนะคะ
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
การให้ที่แบบว่าให้จากใจจริงๆน่ะ
ใช่ค่ะ
ให้แบบช่วยเหลือก็เกิดขึ้นนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะพี่พี สะเดิดของเราเนี่ยเขาชอบทำบุญอยู่แล้วค่ะ
อืม
เมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้เดินทางไปมอบความรักให้กับผู้ป่วยที่จังหวัดอุดรธานีค่ะเป็นการสร้างบรรยากาศความสนุกให้กับผู้ป่วยด้วยนะคะ
น่ารักมาก ค่ะ
ตามภาพที่เห็นเลยคุณผู้ชม ลูกทุ่ง feel good นะคะพี่พี สะเดิดนอกจากจะมีความรักให้กับบรรดาแฟนคลับแล้วนะคะ ยังเดินทางไปมอบความรักให้กับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลอุดร และก็โรงพยาบาลมะเร็งที่จังหวัดอุดรด้วยค่ะ เนื่องจากวันแห่งความรักเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เตรียมของขวัญพิเศษไปมอบให้กับพี่ๆผู้ป่วยติดเตียงในโรงพยาบาลด้วย ตามภาพที่เห็นคือน่าเอ็นดูน่ารักมาก คือไปร้องเพลงให้ฟังสดๆแบบนี้เลยอะค่ะ เป็นการส่งมอบกำลังใจนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยค่ะ มีทั้งเครื่องพ่นยาผ้าอ้อมผู้ใหญ่ด้วยนะคะ โดยงานนี้นะคะจัดขึ้นในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ค่ะ มีคอนเซปต์เก๋ๆที่จะเปลี่ยนตึกผู้ป่วยให้เป็นสีชมพูนะคะ ส่งกำลังใจให้ผู้ป่วยมีกำลังใจนำพาชีวิตให้ก้าวผ่านพ้นโรคร้ายเหล่านี้ไปได้ค่ะ โดยเงินที่นำมาบริจาคนะคะ ก็ได้จากกิจกรรมขายเสื้อทัวร์ระหว่างที่พี่พี สะเดิดไปเล่นคอนเสิร์ตที่ยุโรปนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม เป็นภาพที่ประทับใจมากเพราะว่าพี่ๆพยาบาลเนี่ยเขาก็ได้ความสุขไปด้วยเนาะ
ใช
เพลงเพ่ราะๆนี่มันช่วยจริงๆนะคะ ยิ่งเห็นแบบตัวเป็นๆศิลปินแบบไปเองเลยอ่ะ
เขาบอกว่ากำลังใจเป็นสิ่ง้สำคัญเนี่ยกำลังใจที่ดีมากๆของผู้ป่วยและพยาบาลเลยนะใช่ค่ะส่วน
โอ จริง ถูกต้อง ค่ะ